ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์จุดหกจุดเจ็ด วงเล็บหก บทสวดที่สิบสอง ตอนที่หก พระภูริทัต คำสวด เตชะ สุเนมะ ภูจะนาวิเว อักษรย่อ พอสำเภา พระภูริทัต การบำเพ็ญศีลบารมีหรือการรักษาศีล พระเจ้าพรหมทัต กษัตริย์เมืองพาราณสี มีพระโอรสเป็นอุปราช ระแวงพระโอรสจะคิดกบฏ จึงให้พระโอรสจากเมืองไป จนกว่าพระราชาจะสิ้นพระชนม์ จึงจะให้ครองราชย์ พระโอรสก็ปฏิบัติตามคำบัญชา เสด็จไปบวชอยู่ที่บริเวณแม่น้ำยุมนา ที่มีนาง นาคตนหนึ่ง สามีตายอยู่เพียงลำพัง เกิดความว้าเหว่ไม่อาจทนอยู่ในเมืองนาคพิภพได้จึงขึ้นมาจากน้ำท่องเที่ยวไปตามริมฝั่งแม่น้ำยุมนาถึงศาลาที่พักของพระราชบุตร นางนาคประสงค์จะลองใจว่านักบวชผู้นี้จะบวชด้วยความเลื่อมใสหรือไม่ จึงจัดประดับประดาที่นอนในศาลานั้นด้วยดอกไม้หอมและของทิพย์ที่มาจากเมืองนาค ครั้นพระราชบุตรกลับมาเห็นก็นอนที่เห็นที่นอนจัดงดงามน่าสบายก็ยินดีประทับนอนด้วยความสุขสบายตลอดคืน รุ่งเช้าก็ออกจากศาลาไป นางนาคแอบดูพบว่าที่นอนมีรอยคนนอนจึงรู้ว่านักบวชผู้นี้มิได้บวชด้วยความศรัทธา ยังมีความยินดีในความสวยงามสุขสบาย จึงจัดเตรียมที่นอนไว้อีก ในวันที่สามพระราชบุตรเกิดความสงสัยว่าใครจัดที่นอนให้ไม่จึงไม่ออกไปป่าแอบดูอยู่บริเวณศาลา เมื่อนางนาคเข้ามา ตกแต่งที่นอนตามเคย ได้ถามนางว่าเป็นใครมาจากไหน นางนาคจึงตอบว่านางเป็นนาคที่ชื่อว่ามารวิกา สามีตายเกิดความว้าเหว่จึงออกมาท่องเที่ยว พระราชบุตรบอกนางว่าถ้าพึงพอใจจะอยู่ที่นี่ก็ได้ ทั้งสองจึงอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา มีโอรสชื่อว่าสาครพรหมทัตและพระธิดาที่ชื่อว่าสมุทรชา ครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสด็จสวรรคต เสนาอำมาตย์ก็มาเชิญราชบุตรกลับมาครองเมือง นางนาคมารวิกาไม่ไปด้วย ทูลว่าวิสัยนาคนั้นโกรธง่ายมีฤทธิ์ง่าย กลัวจะไปทำอันตรายกับผู้คนเมื่อดิฉันโกรธ ขอกลับไปอยู่เมืองนาคพิภพตามเดิม พระราชบุตรจึงพาพระโอรสและพระธิดากลับไปเมืองพาราณสีอยู่นะอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่โอรสและพระธิดาเล่นน้ำอยู่ในสระตกใจกลัวเต่าตัวหนึ่ง พระบิดาจึงให้คนจับเต่าไปทิ้งที่วังน้ำวนของแม่น้ำยุมนาเต่าจมลงไปถึงเมืองนาค เมื่อถูกพวกนาคจับไว้ เต่าก็ออกอุบายบอกว่าเราเป็นทูตของพระราชาเมืองพาราณสี พระองค์ให้เรามาเฝ้าทูล ท้าวทัตตรส พระราชทานธิดาให้เป็นพระราชพระชายา ท้าวทัตตรสทรงทราบก็ยินดี สั่งให้นาคสี่ตนเป็นทูตนำบรรณาการไปถวายพระราชาพาราณสี และขอรับตัวพระธิดามาเมืองนาค พระราชาทรงแปลกพระทัยจึงตรัสกับนาคว่า มนุษย์กับนาคนั้นต่างเผ่าพันธุ์กันจะแต่งงานกันได้ไหม เหล่านาคได้ฟังดังนั้นจึงกลับไปกราบทูลท้าวทัตตรสว่าพระราชาพาราณสีทรงดูหมิ่นว่านาคเป็นเผ่าพันธุ์งูไม่คู่ควรกับพระธิดา ท้าวทัตตรสโกรธจึงตรัสสั่งให้ฝูงนาคขึ้นไปเมืองมนุษย์แผ่พังพานแสดงอิทธิฤทธิ์แต่ไม่ทำอันตรายชาวเมือง ชาวเมืองป่าพากันหวาดกลัวไม่ทำมาหากิน ในที่สุดพระราชาจึงทรงนางสมุทชาให้เป็นชายาของท้าวทัตตรส นางสมุทชาไม่รู้ว่าได้ไปอยู่ในเมืองนาคและมีโอรสสี่องค์ชื่อว่าสุทัศนะ ทัตตะ สุโภคะและอริฏฐะ อยู่มาวันหนึ่งนาคเพื่อนเล่นของอริฏฐะบอกว่าพระมารดาของตนไม่ใช่นาค จึงทดลองเนรมิตกายเป็นงูขณะที่กำลังกินนมแม่อยู่ นางสมุทรชาเห็นดังนั้นก็ตกพระทัย จึงปัดอริฏฐะตกจากตักเล็บข่วนตาอริฏฐะทำให้ตาบอดข้างหนึ่งตั้งแต่นั้นมานางจึงรู้ว่าได้อยู่เมืองนาค ครั้งเมื่อพระโอรสทั้งสี่เติบโตขึ้น ท้าวทัตตรสแบ่งสมบัติให้ครอบครองคนละเขต ทัตถะทัตตะผู้เป็นโอรสองค์ที่สองมาเฝ้าพระบิดามารดาอยู่เป็นประจำ ช่วยพระบิดาแก้ไขปัญหาต่างๆ แม้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเทวดา ทัตตะก็แก้ไขได้ จึงได้รับการยกย่องสรรเสริญว่าเป็นผู้มีปรีชาสามารถได้รับขนานนามว่าภูริทัตหรือทัตตะผู้เรืองปัญญา ภูริทัตได้เคยเห็นเทวโลกตั้งใจจะรักษาอุโบสถศีลเพื่อให้ได้ไปเกิดในเทวโลกจึงทูลขออนุญาตพระบิดา พระบิดาจึงอนุญาต แต่ต้องไม่ออกนอกเขตเมืองเพราะกลัวอันตราย ครั้นรักษาศีลอยู่ในเมืองนาค นาคบริวารห้อมล้อมปรนนิบัติอย่างดี ภูริทัตก็ย้ายขึ้นไปรักษาอุโบสถศีลอยู่ที่จอมปลวกใกล้ต้นไทรริมแม่น้ำยุมนา ตั้งจิตอธิษฐานว่าแม้ว่าผู้ใดจะต้องการหนังเอ็นกระดูกเลือดเนื้อของตนก็จะยอมบริจาคให้ รักเพื่อให้การรักษาศีลบริสุทธิ์ ครั้งนั้นพรานเนสาทออกล่าป่าพบภูริทัตและถามว่าเป็นโอรสของเมืองนาค ภูริทัตเห็นว่าเนสาทมีใจบาปอาจเป็นอันตรายแก่ตน จึงบอกพรานเนสาทว่าเราจะพาท่านกับลูกชายไปอยู่เมืองนาคของเราจะได้สุขสบาย พรานเนสาทลงไปอยู่ในเมืองนาคได้ไม่นานก็คิดถึงเมืองมนุษย์ จึงปรารภกับภูริทัตว่าข้าพเจ้าอยากกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องแล้วจะออกบวชรักษาศีลอย่างท่านบ้าง ภูริทัตรู้ว่าคงเป็นอันตรายแก่ตนแน่ แต่ก็ไม่ทราบจะทำอย่างไร จึงต้องพาพรานกลับไปเมืองมนุษย์ พรานพ่อลูกก็ออกล่าสัตว์ต่อไปตามเดิม มีพญาครุฑตนหนึ่งอาศัยอยู่บนต้นงิ้วทางมหาสมุทรด้านใต้ วันหนึ่งขณะออกไปจับนาคมากิน นาคเอาหางพันกิ่งไทรที่อยู่ท้ายศาลาพระฤาษีจนต้นไทรถอนรากติดมาด้วย ครุฑรู้สึกว่าได้ทำผิด เพราะต้นไทรเป็นที่อาศัยร่มเงาของพระฤาษี จึงแปลงกายเป็นหนุ่มน้อยไปถามพระฤาษีว่าเมื่อต้นต้นไทรถูกถอนเช่นนี้กรรมจะตกอยู่กับใคร พระฤาษีตอบว่าทั้งครุฑและนาคต่างก็ไม่มีเจตนาจะถอนต้นไทรนั้นกรรมจึงไม่มีแก่ผู้ใด มีพราหมณ์คนหนึ่งเป็นหนี้ชาวบ้านมากมายคิดจะฆ่าตัวตายจึงเข้าไปในป่าเผอิญได้พบพระฤาษีจึงเปลี่ยนใจอยู่ปริปปริบัติพระฤาษีจนพระฤาษีพอใจสอนมนต์อารัมพรายให้แก่พราหมณ์ผู้นั้นพราหมณ์คิดว่าน่าจะเป็นทางเลี้ยงชีพตัวเองได้จึงลาพระฤาษีเดินสาธยายมนต์ไปด้วยนาคที่ขึ้นมาเล่นน้ำก็ได้ยินมนต์ตกใจนึกว่าครุฑมาก็พากันหนีลงน้ำไปหมด ลืมแก้วสารพัดนึกเอาไว้บนฝั่ง พราหมณ์จึงหยิบลูกแก้วนั้นไป ฝ่ายพราหมณ์เนสาทก็เที่ยวล่าสัตว์อยู่ก็เห็นพราหมณ์ถือดวงแก้วมาจำได้ว่าเหมือนดวงแก้วที่ภูริทัตเคยให้ดูจึงออกปากขอและบอกแก่พราหมณ์ว่า ท่านต้องการอะไรเราจะหามาให้ พราหมณ์ผู้นั้นบอกว่าต้องการรู้ที่อยู่ของนาค เพราะเพราะตนมีมนต์จับนาคได้ พราหมณ์เนสาทจึงพาไปบริเวณที่รู้ว่าภูริทัตเคยรักษาศีลอยู่ เพราะความโลภอยากอยากได้ดวงแก้ว โสมทัตผู้เป็นลูกชายเกิดความละอายใจที่บิดาไม่ซื่อสัตย์คิดทำร้ายมิตรจึงหลบหนีไปจากบิดา ทั้งสองมาถึงที่อยู่ของภูริทัตซึ่งกำลังรักษาศีลอยู่ ภูริทัตลืมตาขึ้นรู้ว่าพราหมณ์คิดทำร้าย ถ้าตอบโต้พราหมณ์จะเป็นอันตราย ศีลของตนก็จะขาดจึงหลับตาขดกายแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหว พราหมณ์ก็ร่ายมนต์อารัมภาย จับภูริทัตกดศีรษะอ้าปากเขย่าให้สำรอกอาหารออกมาและทำร้ายจนภูริทัตเจ็บปวดแทบสิ้นชีวิต จับใส่ย่ามตะข่ายนำออกแสดงให้ประชาชนดูเพื่อหาเงิน พราหมณ์บังคับให้ภูริทัตแสดงฤทธิ์ต่างๆ แปลงกายให้ใหญ่บ้างเล็กบ้างขดตัวคลายตัวแผ่พังผานพ่นไฟพ่นควันพ่นน้ำ ภูริทัตก็ยอมทำทุกอย่าง ชาวบ้านที่มาดูเวเวทนาสงสารจึงให้ข้าวของเงินทองแก่พราหมณ์นั้น และพราหมณ์ก็นำมา นำภูริภูริทัตมาแสดงที่เมืองพาราณสี จึงกราบทูลพระราชาให้นาคแสดงฤทธิ์เพื่อทอดพระเนตรส่วนพี่น้องของภูริทัตไม่เห็นภูริทัตจึงออกตามหาโดยสุทัศนะ ไป โลกมนุษย์ สุโภคะไปป่าหิมพานต์อริฏฐะไปเทวโลก ส่วนนางอจิมุมุ น้องสาวต่างมารดา ไปกับสุทัศนะ พี่ชายใหญ่ เมื่อมาถึงเมืองพาราณสี สุทัศนะได้ข่าวว่ามีนาคถูกจับมาแสดงให้คนดูจึงตามไปจนถึงบริเวณที่แสดง ภูริทัตเห็นพี่ชายจึงเลื้อยเข้าไปหาศพซบหัวร้องไห้อยู่ที่เท้าของสุทัศนะ แล้วจึงเลื้อยกลับไปเข้าที่ขังพราหมณ์จึงบอกกับสุทัศนะว่าท่านไม่ต้องกลัวถึงนาคจะกัดท่านไม่ ช้าก็จะหาย สุทัศนะตอบว่าเราไม่กลัวดอกดอก นาคนี้ไม่มีพิษถึงกัดก็ไม่ถึงอันตราย พราหมณ์หาหาว่าสุทัศนะดูหมิ่นว่าตนเอานาคไม่มีพิษมาแสดงจึงเกิดการโต้เถียงขึ้น สุทัศนะจึงทำการท้าว่าเขียดตัวน้อยของเรานั้นยังมีพิษมากกว่านาคของท่านเสียอีก จะเอามาลองฤทธิ์กันดูก็ได้นะ พราหมณ์บอกว่าต้องมีเดิมพัน สุทัศนะจึงทูลขอพระราชาเมืองพาราณสีให้เป็นผู้ประกันให้ตน โดยให้ทอดพระเนตรการต่อสู้ระหว่างนาคกับเขียด จึงเรียกนางอจิมุมุกออกมาจากมวยผมให้คลายพิษลงบนฝ่ามือสามหยด แล้วทูลว่าพิษของเขียดน้อยนี้แรงนัก เพราะนางเป็นธิดาของท้าวทัตตรสราชาแห่งนาค หากหากพิษนี้หยดลงบนพื้นดิน พืชพันธุ์ไม้จะตายหมด หากโยนขึ้นไปในอากาศฝนจะไม่ตกเจ็ดปี หาก ตกลงไปในน้ำสัตว์น้ำก็จะตายหมด พระราชาไม่ทราบจะทำอย่างไรดี สุสุทัศนะจึงทูลขอให้ขุดบ่อสามบ่อ บ่อแรกใส่ยาพิษ บ่อที่สองใส่โค โคใหม่ บ่อที่สามใส่ยาทิพย์ แล้วจึงหยดพิษลงในบ่อแรก ก็เกิดควันลุกจนเป็นเปลวไฟ ลามไปติดบ่อที่สองและที่สาม จนกระทั่งยาทิพย์ ไหม้หมดไฟจึงดับ พราหมณ์ตัวร้าย ที่ยืนอยู่ใกล้บ่อถูกไอพิษจนผิวหนังลอกกลายเป็นขี้เรื้อน ด่างไปทั่วจึงร้องขึ้นว่าข้าพเจ้ากลัวแล้วข้าพเจ้ากลัวแล้วจะปล่อยนาคตัวนั้นให้เป็นอิสระภูริทัตได้ยินดังนั้นก็เลื้อยออกจากที่ขังเนรมิตกายเป็นมนุษย์พระราชาจึงตรัสถามว่าเป็นมาอย่างไรภูริทัตจึงตอบว่าข้าพเจ้าและพี่น้องเป็นโอรสธิดาของท้าวทัตตรสราชาแห่งนาคกับนางสมุทรชาข้าพเจ้ายอมถูกจับมายอมให้พรานทำร้ายจนบอดบอบช้ำปรารถนาจะรักษาศีลบัดนี้ข้าพเจ้าเป็นอิสระแล้วจึงขอลากลับไปเมืองนาคตามเดิม พระราชาดีพระทัยที่ได้พบหลานๆจึงเล่าเรื่องให้หลานๆฟังนางสมุทรชาไปเมืองนาคพระบิดาเสียพระทัยจึงสละราชสมบัติออกบวชให้พระองค์ครองเมือง แทนพระราชาประสงค์จะให้หลานๆไปเฝ้าพระบิดาสุทัศนะทูล พระราชาว่าข้าพเจ้าจะกลับไปทูลให้พระมารดาทราบ ขอให้พระองค์ไปรออยู่ที่อาสมของพระอัยกาเถิดข้าพเจ้าจะพาพระมารดาและพี่น้องตามมาภายหลัง ทางฝ่ายพราหมณ์เนสาทผู้ทำร้ายภูริทัตเพราะหวังดวงแก้วสารพัดนึกเมื่อตอนที่พราหมณ์โยนดวงแก้วให้นั้นรับไม่ทันดวงแก้วแก้วจึงตกลงไปในพื้นและแทรกธรณีกลับไปสู่เมืองนาคพราหมณ์เนสาทจึงสูญเสียดวงแก้วสูญเสียลูกชายและเสียไมตรีกับภูริทัตซัดเซพเนจรไปเรื่อยๆเมื่อภูริทัต และ พี่น้องมารดากลับมาเมืองมนุษย์เพื่อไปเฝ้า พระอัยกา พี่น้อง พี่น้องและมารดาจึงกลับไป เมืองนาคส่วนภูริทัตขออยู่ที่ศาลากับพระอัยกาบำเพ็ญเพียรรักษาอุโบสถศีลดังที่ได้ตั้งปณิธานไว้ สวัสดีค่ะ